มีหนุ่มกัมพูชาคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะเขาก็ออกมาอัดคลิปว่า ขอฝากเตือนคนไทยหลายๆคนที่ไม่ชอบคนต่างด้าว ให้รู้เอาไว้ว่าเขาเนี่ยมาอยู่ประเทศไทยนานแล้วแล้วก็มาอยู่แบบถูกต้องเสียภาษีเสีย ค่าประกันสังคมแล้วก็มีวีซ่ามาทำงานถูกต้องตามกฎหมาย เขาทำถูกต้องหมด แล้วก็มาอยู่ประเทศไทยนานแล้วด้วยอยากจะบอกว่าคนไทยหลายๆคนที่ไม่ชอบคนต่างด้าวให้รู้เอาไว้ว่า เขาไม่ได้มาอยู่ประเทศไทยฟรีๆเขาเสียค่าประกันสังคมค่าวีซ่าปีหนึ่งอ่ะตั้ง 20,000 บาท ลองคิดดูสิคะว่า 20,000 บาทเนี่ยมันแพงไปไหมอ่ะทั้งค่าวีซ่าและค่าประกันสังคมค่าอะไรเนี่ยแต่ทีเนี้ยไม่เป็นไรโอเคเขาพูดมาก็เรื่องของเขาเนาะป้าเดือนมีคลิปมาให้ดูนะคะคลิปเนี้ยป้าเดือนเอามาเนื้อหามาจาก มุมมองเพื่อนบ้านนะคะขอบคุณมุมมองเพื่อนบ้านมากๆนะเราไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
บอกคนไทยที่ไม่ชอบคนต่างด้าวอ่ะคนไทยที่ไม่ชอบคนต่างด้าวนะ พวกผมไม่ได้มาอยู่ฟรีนะจะบอกให้ เป็นคนต่างด้าวนะ อยู่เมืองไทย หลายปีแล้วนะ อยู่ถูกกฎหมายนะ เสียภาษีด้วยนะ ปีละ 20,000 ปีละ 20,000 ปีละ 20,000 ไม่มีตังค์กลับบ้านแล้วนะ พาสปอร์ต วีซ่าทำงานแพง ไม่มีตังค์กลับบ้านแล้ว ไม่ได้อยู่เมืองไทยฟรีนะบอกคนไทยที่ไม่ชอบคนต่างด้าวอ่ะคนไทยที่ไม่ชอบคนต่างด้าวนะ พวกผมไม่ได้มาอยู่ฟรีนะจะบอกให้ เสียภาษีถูกต้องนะ มีพาสปอร์ตมีวีซ่าทำงาน ประกันสังคม ครับ คนต่างด้าวครับ เป็นคนกัมพูชา แต่ส่วนมากคนไทยเขาเรียกว่าคนต่างด้าว ครับผมยอมรับ แต่ผมมาอยู่เมืองไทย เสียภาษี ปีละ 20,000 เสียค่าประกันสังคม เดือนละ670 บาท รู้เปล่า ผมไม่ได้มาอยู่เมืองไทยฟรีๆนะ ผมเสียภาษีให้ประเทศไทย ปีต่อปี กี่หมื่น และผมมาทำงานถูกต้อง ส่วนคนไทยที่ชอบดูถูกคนต่างด้าว กลับไปคิดไม่ได้แล้ว
เราก็ได้ฟังหนุ่มกัมพูชาคนนี้เขาพูดกันไปแล้วเนาะนะคะ เขาบอกว่าเขามาถูกต้องตามกฎหมายที่มาอยู่ประเทศไทยเนี่ย แล้วก็ไม่ได้อยู่ประเทศไทยฟรีๆด้วย เขาเสียทั้งค่าประกันสังคมเสียค่าภาษีเสียภาษีอะไรต่างๆด้วยนะคะ แล้วอยากจะถามกลับไปจังเลยว่า ถ้าคุณมาประเทศไทยเนี่ย คุณก็ต้องทำถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่คุณจะมาแบบว่า ไม่เสียค่าอะไรเลยนั่นคือเขาเรียกว่าผู้ที่ลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศไทย แต่คุณมาถูกต้อง อันเนี้ยก็ต้องดีใจด้วยล่ะที่คุณมาอย่างถูกต้องแล้วก็ไม่ต้องไปกลัวว่าตำรวจจะจับคุณหรือว่าคนไทยจะว่าอะไรคุณ เพราะว่าคุณทำถูกต้อง แต่คุณจะมาเรียกร้องอะไร คุณมาอยู่ประเทศไทย คุณก็ต้องเสียค่าภาษี คนไทยทุกคนหรือว่าต่างคนที่ต่างประเทศหรือว่าต่างด้าวหลาย ๆ คนเขามาอยู่ประเทศไทย เขาก็ต้องเสียภาษีกันทุกคน นับตั้งแต่วันแรกที่เขาเหยียบแผ่นดินไทย เขาซื้อของทุกชิ้นนั่นคือบวกภาษีเข้าไปแล้วนะคะ คุณอย่าไปคิดว่า คุณในฐานะที่เป็นคนต่างด้าวเข้ามาอยู่ในประเทศไทยไม่ต้องเสียภาษี ถ้าคิดอย่างนั้นก็กลับบ้านไปเลยสิ ก็ไม่ต้องเสียอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องทำพาสปอร์ต ไม่ต้องทำ MOU ไม่ต้องเสียประกันสังคมเดือนละ600 บาท หรือว่าเงินอะไรที่คุณบอกว่าเสียปีละ 20,000 บาทนั่นน่ะคุณไม่ต้องเสียเลย เงินจำนวนนี้20,000 บาทต่อปีหนึ่งมันเป็นเงินมากนะ ไม่ใช่เงินน้อยๆแล้วคุณก็บอกว่าคุณมาอยู่เมืองไทยนานแล้วนะอ้าวแล้วทำไมเหรอ ใครเขาไปว่าอะไรคุณเหรอ คุณมาอยู่นานแล้วอ่ะ คุณจะอยู่เท่าไหร่นานเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเขาไปว่าอะไรคุณ ที่ออกมาพูดเนี่ย มีคนเขาไปว่าสักคนไหม อยากจะถามจังว่ามีคนเขาไปพูดให้คุณสักคนไหม ยังไม่มีใครไปว่าเลย คุณก็ร้อนตัวออกมาพูดเองแล้ว ว่าคุณมาอยู่ประเทศไทยนานแล้ว เสียภาษีทำ MOU มาเสียประกันสังคมเดือนละ600 บาท อะไรทำนองนี้น่ะ ใครเขาไปถามคุณเหรอ ไม่มีใครเขาไปถามเลย มาอยู่หลายปีแล้วยังไงเหรอ หรือคิดว่ามาอยู่หลายปีแล้วอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเลย อยากจะอยู่แบบคนไทยที่เขาไม่ต้องเสียอะไร ถ้าคิดแบบนี้ ถ้าอยากจะแบบว่าไม่ต้องเสียอะไรเลย ก็กลับไปเลยนะคะ กลับไปบ้านคุณเลย ไม่มีใครเขาว่าอะไรเลย ไม่ว่าคุณไม่รู้ว่าคุณอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยชายแดนอยู่ใกล้ๆกันติดกันนะคะ ไปทางไหนก็ได้เนาะมันไม่ได้ยากเลยที่จะกลับบ้าน บอกว่ามาอยู่นานแล้ว จนเงินก็ไม่มีแล้วเงินหมดไปแล้วน่ะ เอ้าไม่มีเงิน ไม่มีเงินก็กลับไปบ้านสิ จะอยู่ทำไม ถ้าเสียปีละ 20,000 บาทเนี่ย 20,000 บาทต่อ1ปีเนี่ย ลองคิดดูสิ คุณทำพาสปอร์ต คุณเสียค่าพาสปอร์ตเนี่ยให้กับประเทศของคุณนะ คนไทยทำพาสปอร์ตเสียให้กับประเทศไทย กัมพูชาทำพาสปอร์ตก็ต้องเสียค่าพาสปอร์ตนั้นให้กับประเทศกัมพูชา คุณไม่ได้มาเสียให้กับประเทศไทยนะตรงนี้นะคะ อย่าเอาออกมาอ้าง เพราะว่ามันไม่ใช่นะคะ ตัวป้าเดือนเองไปทำพาสปอร์ตทีไรก็ต้องเสียให้กับสถานทูตไทยเราทุกครั้งนะคะไม่ได้ทำฟรีเหมือนกันไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนไปประเทศใดคุณก็ต้องเสียทั้งภาษี ทุกอย่าง อย่ามาคิดว่าอ๋อเนี่ยนะ คนไทยหลายๆคนที่ไม่ชอบคนต่างด้าวน่ะ บอกเลยนะคะว่าเขาไม่ได้มาอยู่ฟรีในประเทศไทย แล้วก็คนไหนที่ไม่ชอบคนต่างด้าวอ่ะคิดเอาไว้เลยว่าคนที่เขามาอยู่ประเทศไทยเนี่ยเขาเสียภาษีอ้าว พูดอย่างนี้เนี่ยนะคะ คลิปคำว่าคนต่างด้าวเนี่ยคนที่ไม่ชอบคนต่างด้าวเนี่ย บอกหลายหนแล้วแต่ก็ไม่มีใครฟังกันสักคนนะก็ยังติดใจแต่เรื่องคำว่าต่างด้าวต่างด้าวกันอยู่นั่นแหละก็บอกหลายหนแล้วว่าถ้าเกิดว่าไม่ชอบคำว่าต่างด้าวหรือว่าไม่ชอบคำว่าตัวเองอ่ะเป็นคน ไปขอถิ่นฐานบ้านเมืองคนอื่นเขาอยู่ก็กลับบ้านไปนะคะกลับบ้านไปไปเป็นคนของประเทศตัวเองไม่มีใครเขาว่าได้เลยแล้วขอถามกลับมาหน่อยสิคะว่าเวลาคนต่างประเทศเข้าไปในประเทศของคุณอ่ะคุณเรียกเขาเหล่านั้นว่าอะไรนะคะคุณเรียกเขาเหล่านั้นว่าอะไรก็ทำนองเดียวกันหมดทุกคนเพราะว่าภาษานี้เนี่ยมันไม่ใช่ภาษาเหยียดอย่างที่ป้าเดือนพูดไปแล้วหลายๆครั้งเนาะแต่ถ้าเข้าใจผิดอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอย่าออกมาหาแสงอย่าออกมาเรียกร้องให้ตัวเองเนี่ย ให้คนอื่นเนี่ยเขาดูว่าตัวเองน่ะ เรียกร้องสิทธิ์เพื่อใครเขาอยู่หรือว่าเรียกร้องสิทธิ์เพื่อตัวเองหาแสงให้กับตัวเองให้ตัวเองเป็นที่เด่นหรือว่าอยากให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่รู้จักของคนใน วง YouTube หรือว่าวงโซเชียลเขาต่างๆนานาคนแบบนี้เนี่ยนะคะพูดออกไปแล้วน่ะมันเข้าตัวเองที่พูดมาทั้งหมดนั่นน่ะไม่มีใครสงสารเลยนะคะเพราะว่าไม่มีใครเขาถามแล้วก็ไม่มีใครเขาไปว่าให้คุณเลยคุณมาพูดของคุณเองคุณออกมาเรียกร้องของคุณเองอย่าเอาคำว่าเสียภาษีหรือว่าเสียประกันสังคมใครก็ตามที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ก็ต้องเสียกันทั้งนั้นแล้วคนไทยไปอยู่ประเทศอื่นๆก็เสียเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าไม่ได้เสีย แล้วลองคิดดูสิว่า ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะเสียค่าอะไรเลยก็กลับบ้านไปซะจะได้ไม่เสียอะไรทั้งสิ้นเนาะนะคะอย่าเอามาพูดโน่นพูดนี่เพราะฟังแล้วฟังไม่ขึ้นนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Paduern Channel นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าเดือนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ